ผมณพวงเชิญยิ้มครับ จากจำรวจหน้าม่านหรือก่อนบ่ายคลายเครียดณพวงเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นศิลปินที่ใช้แรงงาน แบบว่าขนาดเป็นหัวหน้าคณะลิเกยังเป็นพระเอกลิเกจับกังเลยอ่ะคือเราทำงานมาตั้งแต่เด็กฮะใช้ร่างกายมาเยอะมากพออายุสูงๆเข้าโอ้โหมันปวดนู่นปวดนี่ ปวดแบบทรมานนะครับนอนหลับต้องปล่อยให้ให้หลับไปให้เผลอหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาก็ปวดใหม่ไอ้ที่มันปวดมากๆคือเอวฮะเอวเขาเรียกบ้านผมเรียกตะเบ็ดเน็กพอมันปวดแบบปวดมากๆแล้วมันก็ล้าวลงมาขาเลยอ่ะคือไม่รู้จะทำยังไงอ่ะคือ ปวดแล้วก็มันปวดทุกเวลาบางทีแต่บางทีมันก็เบาๆลง เดี๋ยวมันก็กลับมาปวดอีกมันไม่หายเลยไง เออเขาแนะนำมานะเขาบอกว่าพอพอเราทาปุ๊บมันจะรู้สึกเย็นใช้เวลาสักสองสามวันน่ะมันก็ค่อยเบาขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้น นี่ผมสังเกตดูว่ามันหายไปเลยอ่ะจ้ะรู้สึก <laughs> รู้สึกสบายใจนะพวงอ่ะยังไงก็เป็นกันทุกคนไม่เป็นตรงเอวเหมือนเหมือนน้ำพวงก็ต้องเป็นที่อื่น ที่คอที่ไหนก็ตามทีนะยังไงก็อย่าปล่อยให้เป็นนะครับป้องกันไว้ก่อนเนาะถ้าเป็นแล้วมันทรมานมันหายากพวกเนี้ยอย่าให้ถึงก็ต้องผ่าตัดเลยเนาะป้องกันไว้ก่อนนะรุ่นๆเราเนี่ยมันเป็นง่ายนะผมก็อยากจะแนะนำเนาะทายะ รุ่นรุ่นนะพวงนี่เป็นกันหมดละนะลองไปใช้ดูนะ นะรับรองได้ผล
สวัสดีครับผมชื่อสุเทพเชื่อมสนิทครับก็รับจ้างแบกไม้เนี่ยครับผมหัวไหล่ ปวดหลังก็ปวดบางครั้งของหนักๆยกของหนักๆก็ปวดอย่างเงี้ยครับคือหัวไหล่แหละครับหัวไหล่หัวไหล่ส่วนมากจะเป็นหัวไหล่ปวดหัวไหล่เพราะว่าหัวไหล่มันรับน้ำหนักเยอะเวลาเรายกเราแบกอะไรเงี้ยบางวันก็หนักบางวันก็ไม่ได้แบกแต่ก็ส่วนมากจะหนักทั้งวันแหละครับแต่ละตัวก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ สิบฝาก็มีบางครั้งเสาต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ต้องแบกครับบางครั้งเอี้ยวตัวขยับตัวมันก็เจ็บมันก็ปวด ก็ ก็พยายามหายาอยู่ <laughs> หายามาทายาอะไรเงี้ยครับแต่ก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะได้ผลเท่าไหร่ ก็รู้สึกว่าก็ดีนะครับดีกว่ายานวดทั่วไปที่เคยใช้เพราะว่า มันเหมือนมันซึมซับเข้าไปในกล้ามเนื้อไวทาแล้วรู้สึกเย็นมันรู้สึกผ่อนคลายครับ ถ้าปวดเมื่อยยกของหนักๆผมแนะนำน้ำมันทายะ ลองใช้ดูลองใช้ดูก่อนจะเป็นน้ำมันมันอาจจะเป็นชื่อที่คนไม่เคย คุ้นหูเท่าไหร่ผมก็ยังไม่เคยคุ้นหูแต่พอมาลองได้ใช้แล้วเออมันก็ ดีรู้สึกดีกว่ายานวดตัวอื่นต้องลองใช้ดูครับผมก็ลองใช้อยู่ก็รู้สึกว่าดีขึ้น รู้สึกว่าเออก็เย็นดีแล้วมันก็เย็นนาน